ค่ะสำหรับในช่วงต่อจากนี้ไปนะคะพ่อแม่พี่น้องจะได้พบกับปราชญ์ชาวบ้านอีกท่านหนึ่งนะคะที่ท่านมีความรู้มีภูมิภูมิปัญญานะคะที่จะมาพูดคุยกับเรามาแนะแนวทางการใช้วิถีชีวิตง่ายๆแบบไทยนะคะเมื่อเราปฏิบัติได้เชื่อว่าครอบครัวเรานะคะจะมีชีวิตอยู่ด้วยความเป็นปกติสุขนะคะไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องไปทุกข์ยากกับความอยากมั่งมีนะคะขอเชิญพบกับคุณลุงอุทัยค่ะ
วันเอ๋ยวันนี้ เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน แม้นพรุ่งนี้ปรืนนี้ดีอย่างไร ก็ไม่ได้สำคัญเท่าวันนี้ครับ ทำไมถึงว่าสำคัญเป็นวันสตรีสากลเนี่ยนะสำคัญไหม สตรีก็คือแม่ของเรา แม่ท่านเป็นยอดศิลปินอบรมบ่มจิตชีวิน ให้ลูกหลุดพ้นความเลวแม่เจียละไน ขัดเกลาใจให้ไกลอิทธิ ขยันสร้างสรรค์ความดีไม่มีท้อใจให้จริงกล้าจน แม่เป็นผู้ให้จิตวิญญาณเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานก่องานเกื้อบุญกุศล แม่เจียละไน ขัดเกลาใจให้ไกลอิทธิ ขยันสร้างสรรค์ความดีไม่มีท้อใจให้จริงกล้าจน แม่เป็นผู้ให้ชีวิตใหม่ ให้ลูกพ้นทางไกล หัวใจแม่นั้นแสนงาม เป็นปูชนียบุคคลให้ลูกก้าวตามลูกขอเทิดสมญานามแม่คือแม่พิมพ์ยอดครูของคน ขอกราบคารวะสตรีทั่วโลกที่เป็นเพศเดียวกับแม่เราครับ ในพุทธพจน์บทหนึ่งเขาบอกว่าไม่มีใครเลยที่จะไม่เคยเกิดเป็นแม่เป็นลูกกันคือเราทั้งผองพี่น้องกันครับ วันนี้เราจะมาให้ความรู้นิดหน่อยเวลาไม่มากนะครับ เวลาไม่มาก ศาสนาพุทธมาจุติในเมืองไทยเมืองชมพูทวีปใต้ร่มกาสาวพัสทำไมอาชญากรรมถึงเยอะทำไมอบายมุขถึงเยอะทำไมคนถึงเอาเปรียบเอารัดกันเยอะ ครับมาฟังตรงนี้ครับ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่ง วิทยาศาสตร์ทางจิตเอาไปเมืองจีนพระถังซัมจั๋งก็แปลเป็นจีน เอาไปญี่ปุ่นเขาก็แปลเป็นภาษาญี่ปุ่นเอาไปเกาหลีเขาก็แปลเป็นเกาหลี เอาไปไต้หวันเขาก็แปลเป็นไต้หวัน ส่วนเอามาเมืองไทย แปลเป็นไทยน้อยมาก เหลือจากนั้นเหลือแต่สันสกฤตหรือภาษาบาลีล้วนๆเลยครับ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างสักตัวอย่าง อย่างมงคลสามสิบแปด ถ้าปฏิบัติได้ก็มีมงคลใช่ไหม มาดูมงคลที่หนึ่งครับอเสวนาจะพาลานางเอตมังกลมุตตมัง ใครจะฟังรู้ล่ะครับภาษาต่างประเทศ คนสวดก็รู้น้อย คนฟังยิ่งไม่รู้ใหญ่ ถ้าแปลเป็นไทยก็บอกว่า มงคลที่หนึ่งไม่ควรคบคนพาล อ่าใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ผมอยากให้สังคมไทยให้รู้คนพาลไอ้คนพาลตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กนะ เด็กอมมือมันก็รู้ครับอย่างนั้นรู้ส่วนคนพาลทางผู้รู้มาสอนเนี่ยคือคนที่ ไม่มีศีลธรรม ผิดศีลข้อสองข้อสามข้อสี่โกหกรายวันนะผิดศีลคือคนพาล เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราดูไม่ยากคนพาล คนพาลนี่จะ พูดไม่เป็นยะถาวาทีตถากาลี พูดอย่างไรทำได้อย่างนั้นมันถึงเป็นบัณฑิต ถ้าพูดแล้วอย่างหนึ่งไปทำอีกอย่างหนึ่งนั่นคือคนพาลครับ ไอ้เขาบอกว่าพายเรือให้โจรนั่งอ่ะมันจริงหรือเปล่าหรือว่าโจรพายเรือให้คนนั่ง <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธถ้าเอาเข้าไปในกระทรวงศึกษา จะต้อง ครบขบวนการสามอย่างครับมันถึงจะเจริญ หนึ่ง ต้องมีเลขาครับผู้ครูผู้สอนต้องมีเลขาคือตัวเองทำได้ สองต้องมีอาณาคือคำสั่งคำสั่งจากอำนาจทางรัฐบาลล่ะให้คนเรียนเรื่องจริยธรรม สาม คือต้องมีอนุสาสนีปาฏิหาริย์สามารถพูดโน้มน้าวให้คนมีจริยธรรมคุณธรรม ได้ สามอย่างนี้คุณธรรมถึงจะเกิดครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสังคมไทยก็มีแต่ปากว่าตากระยิบ พูดได้ตัวเองทำไม่ได้ <laughs> มันก็เลยไม่มีน้ำหนักที่จะให้ลูกหลานเราไปสู่อาถรรพ์ทางจริยธรรมใช่ไหมครับ อ่าวันนี้คง เอาขนาดนี้ก็ ก็คงจะใช้ได้แล้วมั้ง เพราะว่าพลังงานคนเนี่ย พลังงานที่มองไม่เห็นตัวนี่คืออุตุ อุตุนี่คือลมนะ พีชะนี่คือพืชนะ ชีวะนี่คือเรา พลังจิตพลังกรรมพลังธรรมะ เพราะฉะนั้นพลังต่างๆที่มองไม่เห็นตัวเนี่ยมันขับเคลื่อนทุกสุขมาสู่ท่านครับ คนมองไม่เห็นนึกว่าพลังของกรรมพลังของจิตไม่มีแท้ที่จริงมีครับ คนเอ๋ยคนว่ายวนผลกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแห่งกรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศลความชั่วจากบาปทุกทนเพราะคนได้ก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีเพราะทำกรรมชั่ว สร้างบาปสาบตัวเกื้อกั้วมัวเมาเขาไป บางคนละอาว่าเหตุไฉน ทำดีแต่จนเหลือใจไม่เห็นได้ดีเหมือนว่า อย่าเพลินหลงว่าเงินเป็นใหญ่ความสุขอื่นใดใช่ที่อยู่ที่ใจใช่ที่ตาอย่าพะวงหลงลืมตน ทำดีทุกทีได้ดีโดยทั่วทำชั่วได้ชั่วตอบแทนทุกคน ทำดีได้ดี โชคดีมีผลทำชั่วโฉดชั่วเช้าชนไม่พ้นผลกรรมซ้ำเติม ฟ้าดินลงโทษเอง อ่าพวกเราไม่ต้องลงโทษเองเพราะว่ากฎแห่งกรรมมันยุติธรรมอยู่แล้ว ใช่ไหม พวกเรามาที่นี้เนี่ย คนสามารถสั่งคนอื่นให้ทำตามได้คือผู้ยิ่งใหญ่ แต่คนที่มีความอดทนเอาชนะตัวเองได้รู้จักว่าสิ่งไหนดีแล้วไปทำเนี่ย คนคนนั้นคือ ยอดคนครับ ตบมือให้ตัวเองยอดคนหน่อยครับ เห็นไหมครับ พวกเรา ไม่มีนักมวยคนไหนหรอกมันจะได้รางวัลมาใส่เข็มขัดโดยที่มันไม่อดทน ไม่มีความเพียร มันจะได้แชมป์โลกยังไง เพราะฉะนั้นให้กำลังใจพวกเรานะครับ พวกเรานี่แหละคนที่จะได้คาดเข็มขัด แชมป์โลกในอนาคตอันใกล้นี้ครับ เรามาที่นี้เราไม่มาสู้เพื่อเอาชนะเอาแพ้ เราสงสารทุกคนรักทุกคน คอนเซปต์เราถึงบอกว่ายาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงเยอะๆ เห็นไหมครับ อ่า เราขอให้กำลังใจทุกท่าน สู้แล้วแพ้ ดีกว่าไม่กล้าสู้ อ่าเห็นไหม ทดลองดูสักตั้งก็ยังไหว ล้มแล้วลุกคุกคุณบ้างช่างปะไล สำคัญที่หัวใจไม่ยอมแพ้ครับ
ขอบพระคุณครับพี่น้องครับปรบมือให้กับลุงอุทัยสุทธิประภานะครับ ปราชญ์ชาวบ้านจากกองทัพธรรมครับ พี่น้องครับ ในการบังคับบัญชาข้าราชการในประเทศนี้ คุณธรรม ความกล้าของผู้นำนี่สำคัญมาก ตบะและบารมีสำคัญมาก พี่น้องครับ วันนี้พี่ยุกจากโคราช นำ สิ่งที่จูหลงจี นายกรัฐมนตรีของจีนซึ่งวันนี้ท่านก็ เป็นคนธรรมดาไปแล้วนะฮะ จูหลงจีเป็นนายกของจีนที่พูดเอาไว้น่าสนใจมาก จูหลงจีบอกว่าในการบังคับบัญชาข้าราชการ ข้าราชการมิได้เกรงข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าเข้มงวด หากแต่เกรงที่ข้าพเจ้าสุจริตต่างหาก พี่น้องครับ นี่คือความกล้าหาญคุณธรรมที่อยู่ในตัวตนของผู้บริหารสำคัญมาก ข้าราชการมีมากในแผ่นดินนี้ แต่ถ้าเกิดระดับหัว หัวไม่สายพี่น้องครับปัญหาก็จะไม่มี อีกประโยคหนึ่งที่จูหลงจีพูดเอาไว้ ในสังคมจีนข้าราชการกังฉินก็มากถูกไหมครับ ความชั่วร้ายก็มีมากแต่ทำไมเขาเอาอยู่ล่ะ เขาบอกว่าจูหลงจีบอกว่าประชาชนไม่ได้ยอมรับข้าพเจ้าว่ามีความสามารถ แต่ยอมรับที่ข้าพเจ้ามีความยุติธรรม มีความหมายมากนะครับประโยคของผู้นำจีนเมื่อครั้งอดีต สามารถเอามาเป็นข้อคิดได้นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยประชากรแค่หกสิบล้านคน บอกผู้คนมาทั้งประเทศสองปีว่าฉันจะทำสิ่งที่ดีให้บ้านเมืองจะแก้การเมืองที่ล้มเหลว สุดท้ายแม่บ้าน ในสังคมไทยยังยกป้าย บอกคุณเลยว่าดีแต่พูด ถูกไหมครับพี่น้อง ผู้คนในสังคมวันนี้กลด่าไปทั่วว่า พายเรือให้โจรนั่งหรือนั่งเรือโจรทำไมมันเกิดภาวะเช่นนี้ได้ไม่ใช่เพราะตัวนายกเลยครับพี่น้องครับ
แล้วสิ่งที่คุณสุเทพให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าตอนนี้รู้สึกหนักอกหนักใจเหลือเกินไม่ใช่เพราะเรื่องว่าเขมรมายึดดินแดนไทยไม่ใช่เป็นเพราะเรื่องพี่วีระและพี่ราตรีถูกจับนะคะคุณสุเทพบอกว่าหนักอกหนักใจมากเลยตอนนี้นอนไม่ค่อยจะหลับกินไม่ค่อยจะได้เพราะว่านายกรัฐมนตรีไปไหนมาไหนก็มีแต่ประชาชนไล่นี่คือสิ่งที่คุณสุเทพบอกว่ามันหนักอกมากจริงๆ
พี่น้องครับ วันนี้สุเทพเขาพูดปลอบใจว่าไงรู้ไหมครับ
ค่ะยังไงคะ
เขาบอกว่าประชาชนออกมาไล่นายกทุกที่ที่นายกไปเดี๋ยวนี้เริ่มมีคะแนนสงสารครับพี่น้อง แต่สิ่งที่เราจับอาการได้ทั่วทั้งสังคมก็คือความสมเพชครับไม่ใช่สงสารครับ